สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ วันนี้ ฟุตบอลเยอะนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ ก็วันศุกร์แบบนี้ มีหลายคู่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีทั้งแชมเปี้ยนชิพนะครับลีกเอิงเกาโช ลาลีกาแล้วก็อีกมากมายที่เป็นลีกชั้นนำของยุโรปนะครับ อ่ะวันนี้สองคู่ที่หยิบมาพูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็นห้าลีกดังนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นในลีกเอิงนะครับ จะเป็นรองเปิดบ้านพบกับสตาร์บุกนะครับ เจ้าถิ่นรองผลงานตอนนี้ดูดีมากนะครับ ไม่แพ้มาสี่เกมติดนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมลีกเนี่ย ไม่แพ้มาห้า หกเกม แล้วก็ชนะไปสี่นะครับล่าสุดเนี่ยชนะมาสามเกมรวดนะครับ แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ทุกเกมนะครับ ตอนนี้อันดับขึ้นมาอยู่อันดับสอง หกสิบคะแนนเท่ากับมักเซย แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่า แล้วก็ตามหลังจ่าฝูง ปารีสอยู่แค่หกแต้ม ก็ถือว่า ได้ลุ้นแชมป์นะครับในช่วง อ่าเก้าเกมสุดท้าย เพราะว่าช่วงเนี้ย จ่าฝูงปารีสผลงานไม่ดีด้วยนะครับ ส่วนสตาร์บูก็มีเป้าหมายในการหนีตายนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับสิบหกนะครับ ก็ มีแต้มเท่ากับที่สิบเจ็ดคือโอแซ แต่ว่า ลูกได้เสียดีกว่านะครับ แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ดี เพราะว่าถ้าเกิดดูจากผลงานตอนนี้เนี่ยสตาร์บูนะครับตรงกันข้ามกับรองอย่างสิ้นเชิงนะครับ ชนะเกมเดียวจากห้าเกม แพ้ไปสองเสมอสองแล้วเกมรับเนี่ยเสียประตูทุกเกม นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยนะครับ ยิ่งสถิตินอกบ้านไม่ดีด้วยนะครับสตาร์บูเนี่ย ไม่ชนะมาห้าเกมติด แล้วก็ ชนะเกมเดียวจากเก้าเกมเกมรับเสียประตูทุกนัดนะครับ วันนี้ค่อนข้างชัดว่าภาพรวมปอนต่อปอนวัดการชื่อชั้นคุณภาพนักเตะ ทุกอย่างรองเหนือกว่านะครับผมคิดว่าเกมนี้นะครับยังไงก็ต้องน่าเชียร์ที่เจ้าถิ่นอยู่แล้ว เพราะว่าองค์ประกอบต่างๆเหนือกว่าผลงานดีกว่า ราคาเปิดมาวันนี้ให้ อ่าลองต่ออยู่ที่หนึ่งลูก ก็ถือว่าลุ้นได้นะครับเชื่อว่าสามแต้มเนี่ยน่าจะไม่พลาดนะครับส่วนจะยิงขาดไม่ขาดอันนี้ต้องลุ้นกันนะแต่ว่ายังน่าเชียร์ที่ ลองนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่อิตาลีนะครับไปดูเกาโชเซเรอานะครับ ไปดูจ่าฝูงหน่อยครับนาโปลีวันนี้จะไปเยือนเลเช่นะครับ นาโปลีเพิ่งจะ แพ้เอซีมิลานมาแบบขาดลอยคาบ้าน ศูนย์สี่ นะครับแต่ว่าตอนเนี้ย สถานการณ์ก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนจากยี่สิบแปดเกมนะครับ มีแต้มนำอันดับสองลาซิโออยู่สิบหกคะแนนก็โอกาสเป็นแชมป์ เยอะยังคงการันตีได้อยู่นะขออีกแค่ห้าเกมถ้ายังเก็บแต้มแล้วทิ้งระยะห่างได้ประมาณนี้เนี่ยแชมป์ไม่น่าหลุดมือไปไหนนะครับ นาโปลีวันนี้เจอกับเลเช่ก็บอกว่าเป็นงานที่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะเพราะว่าเจ้าถิ่นฟอร์มแย่มาก นะครับแพ้มาห้าเกมติดในชนิดที่ว่ายิงใครไม่ได้นะครับ เลเช่ตอนนี้อยู่อันดับสิบหกนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนก็ยังต้องหนีตายนะครับถึงแม้ว่าจะมีแต้มห่างอยู่ประมาณแปดคะแนนจากโซนสีแดงแต่ว่า อ่าผลงานตอนนี้ ก็ยังดูปลอดภัยนะเรื่องของสถานการณ์แต่ผลงานไม่ดีนะครับ ก็คิดว่าเกมนี้นะครับเจอกับนาโปลีถึงแม้จะเล่นในบ้านแต่โอกาสรอดมีสูงนะครับยิ่งนาโปลีเกมก่อนแพ้มาก็น่าจะอัดอั้น เกมนี้พร้อมระบายเต็มที่ดูแล้ววันนี้ราคาที่เปิดมาเนี่ยนาโปลีต่อหนึ่งลูกเลเช่น่าจะรอดยากอยู่นะครับ สรุป นะครับสองคู่วันนี้ที่ให้เลือกนะครับก็จะมีอ่า นาโปลีแล้วก็ลองนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ